ช่วงบ่ายของวันหยุดยาวในหน้าร้อน เด็กชายและเด็กหญิง พากันปั่นจักรยานออกไปเล่นน้ำที่หลังหมู่บ้าน ทุกคนต่างวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานและกระโดดน้ำ โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแล กลางคลองน้ำใสๆ ระหว่างนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งรูปร่างอ้วนท้วนผมสั้น ได้ว่ายน้ำออกไปไกลจากฝั่ง แต่แล้วจู่ๆเธอก็เกิดตะคริวกินขา ขยับตัวไม่ได้ และเผลอเข้าไปติดโคลนตมทำให้ค่อยๆจมลงไปในน้ำ เธอพยายามเรียกร้องเพื่อน แต่เสียงก็เบาจนแทบไม่มีใครได้ยิน โชคดีที่เด็กชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีแดง เห็นว่าเพื่อนมีอาการผิดปกติ เขาจึงรีบกระโดดลงน้ำไปช่วย เขาว่ายน้ำไปคว้าตัวเด็กหญิงไว้ได้ แต่ในขณะที่กำลังจะดึงกันขึ้นจากน้ำนั้น เด็กหญิงซึ่งตกใจสุดขีด กลับเผลอเกาะและดึงหลังเพื่อนชายไว้แน่นทำให้เด็กชายเสียจังหวะ ทั้งสองคนจึงจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ ที่เหลือ เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจดังลั่น เด็กคนอื่นๆ พากันวิ่งไปตามผู้ปกครองมา เมื่อผู้ใหญ่ทราบข่าวก็ตกใจ และรีบลงไปในคลอง งมหาร่างเด็กอย่างเร่งด่วน หลังจากค้นหาอยู่นาน ในที่สุดก็พบร่างของเด็กทั้งสองคน แต่มันก็สายไปแล้ว ทั้งสองไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ขาของพวกเขาติดอยู่ในตาข่ายดักปลาของชาวบ้านใต้ผืนน้ำนั่นเอง ซึ่งไม่มีใครรู้มาก่อนว่ามีอยู่ตรงนั้น เสียงร้องไห้โวยวายด้วยความเสียใจของพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิต ดังงมไปทั่วบริเวณ มีผู้ใหญ่ผู้หญิงคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือว่าจำกันไว้เลยนะ ทีหลังอย่ามาเล่นแบบนี้กันอีก มันอันตรายมาก ถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเห็นไหม เพื่อนของพวกหนูจากไปแล้ว เด็กๆคนอื่น ได้แต่ยืนก้มหน้า สีหน้าสลด น้ำตาคลอ พวกเขารับรู้ถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน บทเรียนจากเรื่องนี้คือ อย่าประมาทกับสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดหรือช่วงปิดเทอม ที่เด็กๆมักจะชวนกันไปเล่นน้ำโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแล อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และบางครั้ง ก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีกต่อไป